สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวราศีเมษกันค่ะ สำหรับช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึง ราศีเมษที่มีลักษณะเด่นในด้านความกล้าหาญ การต่อสู้ และการแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา จะมีการเปลี่ยนแปลงและโอกาสต่างๆที่เข้ามาทดสอบทักษะ และความสามารถของคุณในหลายด้าน โดยเฉพาะในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ การงานของชาวราศีเมษจะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และความท้าทาย คุณอาจจะได้พบกับความยุ่งเหยิง หรือการเปลี่ยนแปลงในงานที่ไม่คาดคิด แต่แน่นอนว่าเป็นโอกาสให้คุณได้พิสูจน์ตัวเอง และเป็นช่วงที่คุณจะสามารถแสดงทักษะ ในการแก้ปัญหาของตัวเองได้อย่างดี ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม คุณอาจจะได้รับข่าวที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในงาน เช่น การย้ายตำแหน่ง หรือโครงสร้างทีมที่ต้องปรับตัวใหม่ หรืออาจจะมีการเพิ่มภาระงานใหม่ๆที่ท้าทายคุณให้ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และการจัดการเวลาที่ดีขึ้น ในช่วงนี้คุณจะต้องใช้ความสามารถในการประสานงานกับผู้อื่น และทำงานร่วมกับทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำงานเป็นทีม จะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในช่วงนี้ การพูดคุย และการเจรจาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในช่วงนี้ เพราะคุณอาจจะต้องพูดคุยกับผู้บริหาร หรือเพื่อนร่วมงานเพื่อหาทางออกในเรื่องที่ยากลำบาก ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพ และความเป็นผู้นำของคุณคำแนะนำในด้านการงาน หากคุณเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด อย่าตกใจไปค่ะ ให้ถือโอกาสนี้ในการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะของตัวเอง มันฝึกฝนทักษะในการสื่อสารและการเจรจา เพราะการมีทักษะในด้านนี้ จะช่วยให้คุณได้รับการยอมรับในที่ทำงาน อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆแม้ว่าคุณจะไม่คุ้นเคยหรือไม่มั่นใจในตอนแรก การเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเติบโต ในด้านการเงินในช่วงนี้ คุณจะต้องระมัดระวังการใช้จ่าย เพราะมีโอกาสที่คุณจะใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่น ของฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่ไม่ค่อยมีความมั่นคง ซึ่งอาจจะส่งผลให้สถานการณ์เงินของคุณไม่เสถียรในระยะสั้นได้ อย่างไรก็ตาม ช่วงกลางเดือนกรกฎาคม จะมีโอกาสในการเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงิน หากคุณตั้งใจที่จะลงทุน หรือวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ คุณจะสามารถสร้างรายได้จากแหล่งอื่นๆ หรือได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนที่เริ่มลงมือไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ การวางแผนการใช้จ่าย และการจัดสรรงบประมาณที่ดีจะช่วยให้คุณผ่านช่วงนี้ไปได้ โดยไม่เกิดปัญหาการเงินในอนาคต คำแนะนำในด้านการเงิน อย่ารีบร้อนในการลงทุนในช่วงนี้ หากคุณยังไม่มั่นใจในโอกาสที่มี ควรทำการศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจ ควรสร้างแผนการเงินระยะยาว และตั้งงบประมาณในการใช้จ่ายในแต่ละเดือนอย่างเคร่งครัด เพื่อลดความเสี่ยงในการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สำหรับคนที่มีการลงทุน ควรประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบ และไม่ทุ่มเทเงินทั้งหมดในที่เดียว สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีเมษอาจจะมีการสับสน และความไม่แน่นอนเล็กน้อย โดยเฉพาะในช่วงแรกของเดือนที่คุณอาจจะมีการเข้าใจผิดหรือการทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆกับคนรักหรือคนที่คุณสนใจ สำหรับคนโสด ช่วงนี้คุณอาจจะมีการพบปะกับคนใหม่ๆ หรืออาจจะมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ แต่ยังไม่ถึงขั้นที่คุณจะมั่นใจหรือเข้าใจเขาได้ดีพอ บางครั้งความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะยังไม่คงทน หรือยังไม่มีความมั่นคงมากนัก คำแนะนำในด้านความรัก สำหรับคนที่มีคู่แล้ว การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญในช่วงนี้ อย่าปล่อยให้ความเงียบ หรือความไม่เข้าใจกันเป็นปัญหาที่ใหญ่โต ควรพูดคุยกันเพื่อคลายความกังวล และเสริมสร้างความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด คุณควรใช้เวลาในการทำความรู้จักกับคนที่คุณสนใจก่อน อย่ารีบตัดสินใจอะไรเกินไปในช่วงนี้ ให้เวลากับตัวเองในการค้นหาคนที่ใช่ ในด้านสุขภาพสำหรับชาวราศีเมษ จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในสภาพร่างกาย คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า หรือเครียดจากการทำงานที่มากเกินไป หรือแม้กระทั่งจากการคิดหนักในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ควรใส่ใจในการรักษาสุขภาพให้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพักผ่อนให้เพียงพอ และการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ รวมถึงการหลีกเลี่ยงการทำงานหนักจนเกินไป ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายของคุณในระยะยาว คำแนะนำในด้านสุขภาพ การดูแลตัวเองไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย แต่ยังรวมถึงการพักผ่อนให้เพียงพอ คุณนอนหลับอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน ควบคุมความเครียดให้ดี เพราะมันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจได้ รักษาสมดุลในการทานอาหาร และดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายทำงานได้อย่างเต็มที่ สรุปแล้ว ชาวราศีเมษในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายในหลายด้าน แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนาตัวเองในหลายๆ ด้าน ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน และความรัก หากคุณสามารถจัดการกับความเครียด และความไม่แน่นอนได้ดี คุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้อย่างมีความสุข หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการดูดวงชะตาราศีเมษในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะคะ เพื่อไม่พลาดการดูดวงในเดือนถัดไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ